การติดเชื้อ parvovirus B19 ลำดับต่อไปก็คือจะต้องตรวจเป็นตัวอัลตราซาวด์อย่างละเอียด เขาจะเรียกว่า targeted ultrasound นะคะ แล้วก็ตรวจวัดตัว แรงต้านทานของ หลอดเลือดดูว่ามีภาวะซีดหรือเปล่าทุก 2 สัปดาห์ไปจน 10 สัปดาห์หลังจากที่ ไปสัมผัสเชื้อมานะคะ สรุปว่าก็ตรวจประมาณ 5 ครั้งทุก 2 สัปดาห์ สำหรับ 10 สัปดาห์ 2 2 2 2 2 ไป 10 สัปดาห์ for 10 week for 10 week ใช่ ก็ต้องตรวจประมาณ 5 ครั้ง และถ้าเกิดว่าตรวจเจอว่ามันมีค่าตัว MCA PSV นะคะ หรือว่าการตรวจที่หลอดเลือดสมองเนี่ยมันผิดปกติก็คือมีค่ามากกว่า 1.5 MOM เนี่ย ก็จะแสดงว่าน่าจะมีภาวะซีดของทารกในครรภ์ ถ้ามีภาวะซีดของทารกในครรภ์เนี่ย ก็จะต้องไปทำการ เจาะ เลือดสายสะดือของทารกในครรภ์ เลยนะคะคุณแม่